นี่นะคะ เป็นร้านขนมครกนะคะ ร้านขนมครกไส้ทะลักนะคะ หรือว่าเป็นร้านขนมครกชื่ออะไรนะคะ
ลุงพินขนมครกโคตรอร่อยค่ะ
ค่ะ
เอาที่ประมาณ
นี่ค่ะ อันนี้เป็นไส้อะไรคะ ค่ะไส้มันม่วงนะคะ
ไส้มันม่วงต้นหอมข้าวโพดค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นไส้มะพร้าวค่ะ
ไส้มะพร้าวนะคะ
อันนี้
นี่ค่ะฟักทองมันส้ม
มัน อันนี้ต้นหอม
อันนี้ต้นหอมนะคะ
อันนี้กำลังจะใส่ข้าวโพด
อันนี้กำลังจะใส่ข้าวโพดค่ะ
พี่ลองชิมชิมให้แกชิมดูนะเอาที่ไม่ร้อนนะ
ค่ะ เดี๋ยวจะอ่าเดี๋ยวจะชิมนะคะ
อันนี้เป็นไส้มันม่วงนะ
ค่ะ เป็นชิมเป็นไส้มันม่วงนะคะกับเผือกค่ะ รสชาติหวานหอม อร่อยมากเลยค่ะ อร่อย
เป๊กก็สี่สิบจ้า
สมกับความล่ำลือที่พี่ยาบอกเลยค่ะ นี่เป็นมันม่วงนะคะ
เลยค่ะสี่สิบเลยค่ะ เป๊กก็สี่สิบบาทเลยค่ะไม้ละสี่บาทที่นี่เลยจ้า
อร่อยมากเลยค่ะ สมกับชื่อว่าโคตรอร่อยค่ะขนมครกโคตรอร่อยนะคะ ค่ะ ค่ะ คุณพี่ฝากร้านหน่อยค่ะ
ฝากร้านนะคะขนมครกโคตรอร่อยค่ะณร้านโกดังพี่ญาคนรุมค่ะ
ค่ะ ขอเบอร์ติดต่อค่ะ
อ่าศูนย์เก้าเก้าค่ะสี่เก้าศูนย์ค่ะสองห้าห้าหนึ่งค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับเพจกินกับตุ๊ดนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ฝากกดติดตามให้กับเพจและช่อง YouTube นะคะ เพจ Facebook กินกับตุ๊ดและช่อง YouTube กินกับตุ๊ดนะคะ ค่ะ อย่าลืมกด Subscribe แจ้งเตือนนะคะ และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ